เราประมาณ 3,000 ชีวิตนะคะ จะมารวมกันแสดงพลังแสดงจุดยืนของการที่จะส่งเสียงสื่อสารไปถึงกลุ่มคนที่เป็นตัวแทนคณะเจรจาของประเทศไทยแล้วก็ประเทศสหภาพยุโรปนะคะในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปซึ่งเราอยากจะบอกกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปว่าเขาไม่ควรมีข้อเสนอการเจรจาที่มีลักษณะเป็นการเอาเปรียบนะคะและมีความไม่เป็นธรรมต่อประเทศไทย
ข้อเรียกร้องแสดงความต้องการสื่อให้ภาครัฐทบทวนการพิจารณาการทำข้อตกลงร่วมระหว่างประเทศไทยกับ EU ในการประชุมครั้งนี้ที่โรงแรมเลอเมริเดียนที่เชียงใหม่ กลุ่มองค์กรต่างๆมากถึง28องค์กรร่วมรณรงค์เคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นและจัดเวทีคู่ขนานสร้างความเข้าใจกับองค์กรต่างๆ เพื่อสะท้อนปัญหาให้แก่ผู้ที่มีบทบาทและมีอำนาจในการตัดสินใจได้พิจารณาอย่างรอบด้าน
เป้าหมายในครั้งนี้เป็นการแสดงออกในส่วนของพลังของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่มาเห็นตัวในส่วนของเรื่อง การที่รัฐบาลนะครับได้ทำข้อตกลงโดยมาเห็น ได้ให้ความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมคิดว่า เป็นการครั้งนี้เป็นการแสดงพลังของพี่น้องนะครับ ที่จะต้องการที่จะ เพื่อตัวเก่าเนี่ยได้มีความมั่นคงในด้านอาหารนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ รักษาตัวเก่าและรักษาภูมิปัญญาวัฒนธรรมของตัวเองได้โดย
มาในนามของกลุ่มคนฮักหลักประกันสุขภาพ เพื่อที่จะมายืนยันให้ทีมเจรจาฝ่ายไทยของเราเนี่ยที่กำลังเจรจาเขตการค้าเสรีกับ EU หรือสหภาพยุโรปเนี่ย เพื่อยืนยันว่าเราจะไม่ยอมแลกสิทธิบัตรยา สิทธิบัตรพันธุ์พืชกับการค้าภาคธุรกิจอุตสาหกรรม นี่คือจุดยืนของเรา เพราะถ้าราคายาแพงขึ้น ระบบหลักประกันสุขภาพของเราจะเสียหายเจ้า
ครับผมนะครับในฐานะองค์กรคนพิการนะครับ แต่เดิมก็เคยทำงานแต่องค์กรคนพิการนะครับ แต่เขาไปจักว่าเขาก็เป็นคนพิการกับเป็นส่วนหนึ่งในสังคมนะครับ มีประชากรของคนพิการเนี่ยในประเทศไทยเขาเนี่ย 7%นะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรเนาะก็แต่เดิมเนี่ยคนพิการก็ได้เข้าร่วมใน
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ทางแดงค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับ เขาก็อยากเข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่า ถ้าเรื่อง FTA เนี่ย มันผ่านไปได้เนี่ย คนพิการหรือว่าคนไทยทุกคนในสังคมเนี่ยจะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดขององค์กรเขานะครับ ของ
เป็นดนตรีทางเลือกนะคะแล้วก็
คนพิการ เขาก็เลยรวมตัวกันมาเพื่อเข้าร่วม
การรวมตัวครั้งนี้อาจไม่ใช่เวทีสุดท้ายหากผลสะท้อนข้อเสนอบ่ถูกพิจารณาจากภาครัฐ ชมรมสื่อมุสลิมภาคเหนือเชียงใหม่รายงาน